สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast ครับ พื้นที่ที่เราจะหยิบเอาเรื่องราวของจังหวัดอ่างทอง จากเอ่อทั้งหนังสือเก่าแล้วก็แหล่งข้อมูลต่างๆ มาคุยกันแบบเจาะลึกในหลาย ๆ มุมเลยนะครับ วันนี้เราก็จะหยิบเรื่องราวจากหนังสือเก่า เรื่องเล่าต่างๆ ของจังหวัดอ่างทอง มาคุยกันในหลาย ๆ แง่มุมเลย วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของอ่างทองเลยก็คือ พระสมเด็จเกศไชโยครับ ที่เรามักจะได้ยินในคำขวัญจังหวัดเป็นอันดับแรกเลยใช่ไหมครับ พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ อะไรแบบนี้ แสดงว่าต้องมีความสำคัญมีความพิเศษมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญมากจริงๆค่ะ
ครับ แล้วความพิเศษนี้มันมาจากไหนครับ จุดเริ่มต้นแก่นแท้หรือว่าความเชื่อมโยงกับเอ่อวัดเกศไชโย หรือสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ อยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ได้เลยค่ะ คือจุดเริ่มต้นสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือความเชื่อมโยงโดยตรงกับองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังเลยค่ะ ท่านเนี่ยได้มาช่วยบูรณะวัดเกศไชโย หรือชื่อเต็มๆก็คือวัดไชโยวรวิหารในปัจจุบันนี่แหละค่ะ
อ๋อครับครับ
ช่วงเวลาที่ท่านมาก็ประมาณพศ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยสิบ นะคะ ช่วงนั้นก็สมัยรัชกาลที่ สี่ แล้วก็เชื่อกันว่าท่านได้สร้างพระสมเด็จรุ่นนี้ขึ้นมา ก็เพื่อจะบรรจุไว้ในองค์พระมหาเจดีย์นะคะ
อืม
เพื่อสืบทอดศาสนาแล้วก็เป็นเหมือนอนุสรณ์ที่ท่านมาบูรณะวัดครั้งนั้นด้วยค่ะ
อ๋อ คือสร้างโดยสมเด็จโตเองเลย อันนี้คือจุดสำคัญที่ทำให้คนศรัทธามาก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหัวใจหลักเลย
ๆ ครับ แล้วถ้ามองที่ตัวองค์พระล่ะครับ มีลักษณะเฉพาะหรือว่าพุทธศิลป์ที่แบบโดดเด่นเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นพระสมเด็จเกศไชโยอย่างไรบ้าง
มีค่ะ มีเอกลักษณ์ชัดเจนมาก โดยเฉพาะพิมพ์ที่นิยมที่สุดนะคะ ที่เรียกกันว่าพิมพ์เจ็ดชั้นนิยม
พิมพ์เจ็ดชั้นนิยม
ใช่ค่ะ บางทีก็เรียกว่าอกครุฑเศียรบาท ลักษณะเด่นๆเลยก็คือ องค์พระท่านจะประทับนั่งสมาธิบนฐานเจ็ดชั้นค่ะ ซึ่งต่างจากพิมพ์อื่นของท่านนะคะ แล้วก็ตรงอกจะผายผายหน่อยดูคล้ายๆ อกพญาครุฑ
อ๋อครับ
ส่วนพระเศียรก็จะกลมๆมนๆเหมือนบาทคว่ำนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆค่ะ
ชัดเจนเลยครับ พิมพ์เจ็ดชั้น อกครุฑเศียรบาท
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องเนื้อพระล่ะครับ เห็นว่าเก่าแก่มาก ร้อยกว่าปีแล้ว มีลักษณะเฉพาะยังไงบ้างครับที่บ่งบอกความเก่า
โดยทั่วไปเนื้อพระก็จะเป็นผงสีขาวอมเหลืองนะคะ จะคล้ายๆกับพระสมเด็จวัดระฆังนั่นแหละค่ะ แต่ด้วยอายุด้วยกาลเวลาที่นานมากนะคะร้อยกว่าปีเนี่ย เนื้อพระก็จะแห้งแล้วก็แกร่ง และที่สำคัญมักจะเห็นรอยแตกเล็กๆ ตามธรรมชาติ ที่ในวงการเขาเรียกว่ารอยปริแตกงานะคะ
รอยปริแตกงา
ใช่ค่ะ ซึ่งรอยนี้ไม่ใช่ตำหนินะคะ แต่มันเป็นเสน่ห์ เป็นความงามตามธรรมชาติที่เกิดจากความเก่า นักสะสมเขาให้ความสำคัญตรงนี้มากค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ คือมีทั้งพิมพ์ทรงที่เฉพาะตัว แล้วก็เนื้อหาที่บ่งบอกอายุความเก่าแก่ ทีนี้พอพูดถึงเนื้อพระ ก็ต้องพูดถึงมวลสารที่ใช้สร้างใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะมีความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์อะไรที่น่าสนใจอยู่แน่
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องมวลสารนี้ก็สำคัญมาก เชื่อกันว่ามวลสารหลักๆ ที่สมเด็จโต ท่านใช้สร้างเนี่ยก็คล้ายกับที่ท่านใช้สร้างพระสมเด็จวัดระฆัง หรือวัดบางขุนพรหมเลยค่ะ หัวใจหลักก็คือผงวิเศษทั้ง ห้า อันนั้นเลยค่ะ
ๆ ผงวิเศษทั้งห้า
ใช่ค่ะ ก็จะมีผงพุทธคุณ ตรีนิสิงเห ปฐุมมัง มหาราช แล้วก็อิทธิเจ ซึ่งผงพวกนี้ได้มาจากการเขียนสูตร เขียนอักขระ แล้วก็ลบผงตามตำราโบราณเลยนะคะ เป็นกรรมวิธีที่ซับซ้อนมาก นอกจากนั้นก็อาจจะมีมวลสารมงคลอื่น ๆ ผสมด้วย เช่น ว่านเกสรดอกไม้ น้ำพระพุทธมนต์อะไรแบบนี้ค่ะ
โห ฟังดูแล้วศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การที่ท่านใช้ผงวิเศษเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอในพระที่ท่านสร้าง ก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องความเชื่อ ความขลัง แล้วก็พุทธคุณที่สืบทอดกันมาค่ะ
ครับ แล้วพอพูดถึงพุทธคุณ คนที่บูชาหรือคนที่ศรัทธาพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ย เขาเชื่อกันในด้านไหนเป็นพิเศษครับที่เราขานกันมา
ถ้ามองภาพรวมนะคะ พุทธคุณที่เลื่องลือเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมหลายด้านเลยค่ะ แต่ที่เด่นๆ ชัดๆ เลยก็คือเรื่องเมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม
ค่ะ เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้เป็นที่รักใคร่ ผู้คนเมตตาเอ็นดู แล้วก็เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้ก็มีเรื่องเล่าเยอะมากว่าช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ ได้
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีด้านโชคลาภค้าขาย แล้วก็เสริมสิริมงคลโดยรวมทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า ประมาณนี้ค่ะ
ไม่แปลกใจเลยครับ ทั้งประวัติการสร้าง ทั้งมวลสาร ทั้งพุทธคุณ ครบเครื่องขนาดนี้ ถึงได้เป็นที่ต้องการมากๆในวงการพระเครื่อง
ใช่ค่ะ
คือนิยมมากๆ เคียงคู่มากับวัดระฆัง หรือบางขุนพรหมเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มพระเบญจภาคียอดนิยมเลย
แล้วปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้มูลค่าหรือความต้องการมันสูงขนาดนี้ นอกจากประวัติกับพุทธคุณแล้ว ความหายากมีส่วนไหมครับ
มีส่วนอย่างมากค่ะ จริง ๆ แล้วมันเป็นองค์ประกอบหลายอย่างรวมกันนะคะ อย่างแรกเลยคือประวัติการสร้างที่ชัดเจน ผูกโยงกับสมเด็จโต อันนี้สำคัญที่สุด สอง คือพุทธคุณที่ปรากฏผล มีคนเจอประสบการณ์ เล่าต่อๆกันมา สาม คือจำนวนการสร้างในยุคแรก ๆ เนี่ย คาดกันว่าไม่ได้มีมากนัก พอเวลาผ่านไปร้อยกว่าปี ก็ยิ่งหายากขึ้นไปอีก
อ๋อครับ
สี่ คือความงามของพิมพ์ทรงอย่างที่บอกว่ามีเอกลักษณ์โดยเฉพาะพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมเนี่ยสวยงามมาก และสุดท้ายคือการได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการพระเครื่องมายาวนานแล้วค่ะ พอปัจจัยเหล่านี้มารวมกันก็ทำให้พระสมเด็จเกศชโยแท้ๆเนี่ยมีมูลค่าสูงแล้วก็เป็นที่ต้องการมากค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี้มันก็วนกลับมาที่ความผูกพันกับจังหวัดอ่างทองอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นมากกว่าพระเครื่องธรรมดาธรรมดานะคะ ท่านเป็นเหมือนสัญลักษณ์สำคัญที่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดเลย
จริงครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นความศรัทธาของชาวอ่างทอง แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดในฐานะที่เป็นแหล่งกำเนิดวัตถุมงคลล้ำค่า ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของชาวอ่างทองจริง ๆ ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วความผูกพันความภาคภูมิใจตรงนี้ มันก็นำไปสู่ประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ ยังไงครับ
ก็คือพอเรานึกถึงอายุพระที่ร้อยกว่าปีแล้ว สร้างในอดีตโดยเกจิอาจารย์ระดับตำนานอย่างสมเด็จโต แล้วก็จำนวนที่น่าจะจำกัดมากๆในตอนนั้น ปัจจัยเรื่องตำนานเรื่องความหายากพวกเนี้ยค่ะ มันส่งผลต่อมุมมองหรือความเชื่อมั่นในพุทธคุณของพระสมเด็จเกศไชโยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราลองเทียบกับพระเครื่องที่สร้างใหม่ๆในยุคปัจจุบัน ที่อาจจะมีพิธีใหญ่โตมีเทคโนโลยีช่วย แต่ไม่มีตำนานหรือความหายากแบบเดียวกัน ก็น่าคิดนะคะว่า ความขลังความศรัทธา มันถูกมองต่างกันไปไหมตามกาลเวลาและปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้
โอ้โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับ เรื่องความเชื่อความศรัทธากับปัจจัยเรื่องกาลเวลาและตำนาน วันนี้เราได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพระสมเด็จเกศไชโยเยอะมากเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ยินดีค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกฟังทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast กันในวันนี้ อย่าลืมนะครับ กลับมาติดตามรับฟังเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจของจังหวัดอ่างทองกันได้อีกในช่วงของที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast เรามีเรื่องราวดี ๆ มาฝากกันเป็นประจำ ผ่านช่องทางออนไลน์ของที่นี่อ่างทองนะครับ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ทุกวันอังคาร วันพฤหัส และก็วันเสาร์ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรงนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ